บรรยากาศร่มไผ่ไทรย้อยนะครับ อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวผมเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะครับ นี่นะครับ ภาพบรรยากาศนะครับ พาลูกหลานมาเที่ยวนะครับ
เย็นแล้วก็ ไปทะเล
เต็มทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งโน้นก็เต็มนะครับ นี่ครับ มาเล่นน้ำกันนะครับ จะมีที่นั่งให้ประมาณนี้นะครับ ที่นั่ง นี่นะครับ นี่ ถ้าใครมาช้านะครับ ก็จะได้นั่งประมาณนู้นนะครับ นี่ ต้องมาเร็วหน่อยนะครับถึงจะได้ที่นั่งอย่างนี้นะครับ ถ้ามาช้าจะไม่มีที่นั่งนะครับ เต็มนะครับ ข้างบนอย่างนู้นก็จะ เป็นที่นั่งเสริมนะครับ เป็นที่นั่งเสริมอย่างนี้นะครับ ถ้ามาเร็วหน่อยก็จะได้นั่งอย่างนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศคนนะครับ อันนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะครับ เดือนเมษานะครับ วันที่ 20 นะครับ วันที่ 20 เมษา 2568 นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศร่มไผ่ไทรย้อยนะครับ เล่นน้ำนะครับ มีเช่าห่วงยาง ร่มไผ่ไทรย้อยนะครับ
ร่มไผ่ไทรย้อย
นี่บรรยากาศนะครับ รอบๆ เป็นน้ำ จะเป็นน้ำไหลอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ
นะ เดี๋ยวมันละลาย กัดเลย
บรรยากาศเล่นน้ำนะครับ นี่เด็กๆ เด็กๆ ชอบมาเลยมากเลยครับ เล่นน้ำนะครับ อย่างนี้นะครับ กินไอติมก็มีนะครับ อย่างนี้ โอเคครับผม เชิญชวนนะครับ มาที่ร่มไผ่ไทรย้อยอยู่ที่ อำเภอปลวกแดงนะครับ จังหวัดระยองนะครับ ถ้าจะมาก็ นะครับ Google Map นะครับนำทางมาถึงที่ได้อย่างสะดวกนะครับ พิมพ์เลยครับ ร่มไผ่ไทรย้อยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาเที่ยวให้สนุกนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ